สวัสดีครับ มาดูโจทย์นี้นะครับ บอกว่ากำหนดให้ สาม อัน แล้วก็พิสูจน์ว่าสามเหลี่ยม เอ บี ซี เอ บี ซี ข้างซ้ายเนี่ยนะครับ เท่ากันทุกประการกับสามเหลี่ยม เอ อี ดี รูปขวานี้นะครับ ก็มาดูกันทีละข้อนะครับ ข้อหนึ่ง จะบอกว่าเท่ากันทุกประการได้ก็ สาม เหตุผลนะครับ มุมด้านมุม หรือว่าด้านด้านด้าน หรือว่า เอ่อ ด้านมุมด้าน ด้านมุมด้านนะครับ ก็มาดูกันว่าเข้าอันไหนนะครับ เอ บี เอ็กซ์ เอ บี เอ็กซ์ เท่ากับ เอ อี เอ อี วาย เอ อี วาย สองอันนี้เท่ากัน จุ๊บ ใส่สัญลักษณ์ไว้เท่ากัน ผมมักจะนิยมให้เป็นตัวอักษรนะครับ ถ้าเท่ากันผมก็เท่ากับตัวอะไรดี ตัว M ก็แล้วกันนะครับ นี่ก็ M นี่ก็ M M เท่ากับ M นะครับ ดังนั้นตรงนี้ก็เท่ากัน ก็คือ หนึ่งร้อยแปดสิบ ลบ M นะครับ ดังนั้นมุมนี้ก็ หนึ่งร้อยแปดสิบ ลบ M เหมือนกัน เพราะว่ามุมสองมุมรวมกันต้องได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ ใช่ไหมครับ ลบไป M ก็ตรงนี้ก็ หนึ่งร้อยแปดสิบ ลบ M ตรงนี้ก็ต้องเท่ากันคือ หนึ่งร้อยแปดสิบ ลบ M ครับ เราก็จะได้ว่ามุมด้านในเนี่ยเท่ากันละ หนึ่งคู่ละนะครับ ข้อหนึ่ง อ๋อ ข้อหนึ่งเราต้องบอกก่อนว่า เอ บี เอ็กซ์ เอ บี เอ็กซ์ เนี่ยเท่ากับ เอ อี วาย เอ อี วาย แล้วเราให้เท่ากับ M เพราะโจทย์กำหนด เหตุผลคือกำหนดมา ข้อสอง เราก็บอกว่า เอ บี ซี เอ บี ซี มุม เอ บี ซี เนี่ยเท่ากับมุม เอ อี ดี เท่ากับมุม เอ อี ดี มุมนะครับ เหตุผลก็คือเท่ากับ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาลบ M เหตุผลคือจากข้อหนึ่ง จากข้อหนึ่งมานะครับ จากข้อหนึ่งมาเราคิดได้แบบนี้ เราก็ได้อันหนึ่งละ คือมุมเท่ากัน มุม ถ้าเราได้มุมด้านมุมก็บอกได้แล้วนะครับ โอเค ต่อไปเราทราบได้อีก โจทย์บอกว่า เอ บี เท่ากับ เอ อี เอ บี เท่ากับ เอ อี ได้มุม อันนี้ได้ด้านละ เอ บี เท่ากับ เอ อี ก็ง่ายๆเลย เอ บี เท่ากับด้าน เอ บี เท่ากับด้าน เอ อี โจทย์กำหนดมากำหนดมา นี่คือด้าน มุมด้านละ ข้อสี่ เราทราบอะไรอีก มุม บี เอ ดี บี เอ ดี มุมใหญ่นี่นะครับ เท่ากับมุม อี เอ ซี อี เอ ซี มุมใหญ่นี่นะครับ โอเค ทีนี้เราพักไว้ก่อนนะครับ มุมใหญ่นี้เท่ากัน เรามาดูมุมตรงกลางนะครับ เนื่องจากเป็นมุมที่อยู่ร่วมกันทั้งสอง ทั้งสองรูป ทั้งสองสามเหลี่ยมนะครับ สามเหลี่ยมซ้ายกับสามเหลี่ยมขวานะครับ ถ้าเราให้ตรงนี้เป็นอะไรดี เป็น n แล้วกัน ดังนั้นตรงนี้ก็ แล้วแล้วก็กำหนดให้มุมใหญ่เป็นมุมนี้ มุมด้านซ้ายนี้เป็น P มุมด้านขวานี้เป็น Q นะครับ เป็น Q เขาบอกว่า P เท่ากับ Q ใช่ไหมครับ A B D เอ่อ B A D B A D เนี่ยคือ P เท่ากับ E A C E A C เท่ากับ Q P เท่ากับ Q ดังนั้นมุมเล็กนี้ก็เท่ากับ มุมเล็กนี้ก็เท่ากับ P ลบ N นะครับ P ลบ N เอาใหม่ เอาใหม่ <laughs> เขาบอกสองมุมนี้เท่ากันใช่ไหมครับ P กับ Q เท่ากัน งั้นผมให้เป็นตัวเดียวกัน ถึงจะถูก ดังนั้นเท่ากับ P เหมือนกัน เขาบอก B A D B A D เนี่ยเท่ากัน เท่ากับ E A C ดังนั้นผมให้เป็น P เหมือนกัน อันนี้ก็ P อันนี้ก็ P ยาวกลางเท่ากันนะครับ ดังนั้นอันเล็กๆนี้ เล็กๆเนี้ยก็คือมุม P ลบ N ดังนั้นมุมเล็กนี้เหมือนกันนะครับ มุมเล็กนี้ก็เกิดจากมุม P ใหญ่นี้ลบไป N นี้ ก็ P ลบ N เหมือนกัน ดังนั้นก็เลยบอกได้ว่ามุม B A C เนี่ยเท่ากับมุม E A D เพราะว่าเท่ากับ P ลบ N เหมือนกัน โอเค ทีนี้มาเขียนก่อนนะครับ เขาบอกว่า B A D เท่ากับ E A C เราก็ให้เท่ากับมุม P ซะนะครับ โจทย์กำหนดมากำหนด ข้อห้า ดังนั้นเราก็จะทราบว่าอ๋อเราก็กำหนดอีกว่าให้ C A D เท่ากับ N ให้ C A D C A D เท่ากับ N มุม N นะครับ ข้อหก เราก็จะทราบว่ามุมด้านซ้ายเนี่ยเกิดจากเอา P ลบ N มุมด้านซ้ายนี้ชื่อมุมว่า B A C B A C เท่ากับ P ลบ N ดังนั้นมุมด้านขวา ชื่อว่า A E A D E A D ก็เท่ากับ P ลบ N เหมือนกันนะครับ เหตุผลก็คือจากข้อจากข้อ สี่ แล้วก็ ห้า นะครับ ดังนั้นข้อ เจ็ด เราก็จะได้ว่ามุม สอง มุมนี้เท่ากันคือ บี เอ ซี เท่ากับมุม อี เอ ดี นะครับ เหตุผลก็คือจากข้อ หก จากข้อ หก หรือว่าบอกว่าต่างก็เท่ากับ ต่างก็เท่ากับ P ลบ N ก็ได้นะครับ ตัวอักษรเยอะหน่อยนะครับ ค่อยๆตามมานะครับ ก็จะได้ว่ามีมุมเท่ากันอีกมุมอีกคู่หนึ่ง เราก็จะได้มุมด้านมุมละ ดังนั้นข้อ แปด ก็สรุปได้ว่าสามเหลี่ยม เอ บี ดี เนี่ย เอ่อ เอ บี ซี เนี่ยเท่ากันทุกประการกับสามเหลี่ยม A E A D เหตุผลก็คือมุมด้านมุม angle side angle นะครับ โอเค ถ้าเห็นสามเหลี่ยมที่ซ้อนกันก็พยายามหามุมร่วมหน่อยนะครับ หรือไม่เขียนแยกออกมาเป็นสองรูปก็ได้ รูปซ้ายรูปหนึ่งรูปขวารูปหนึ่งก็ได้นะครับ โอเค สวัสดีครับ